ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีช่วงเช้าๆแบบนี้นะฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาเจอกันที่สวนเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ ก็คือตอนนี้ถ่ายมาในช่วงประมาณสัก เอ่อ สัก สิบโมงเช้านะฮะ ทุกคนครับ วันนี้นะครับ มีสมาชิกใหม่มาเพิ่ม นี่เลยครับทุกคน เห็นไหมฮะ เขาคือต้นมะกอกโอลิฟนั่นเองนะครับ นี่ ทุกคนดู สวยงามนะครับ เขาเป็นต้นไม้นำเข้านะฮะ ต้นมะกอกโอลีฟเนี่ยนะฮะ เขาจะเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ตามท้องถิ่นทาง ทางแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ เขาจะนิยมปลูกนะฮะ ส่วนในไทยเนี่ยจะนิยมปลูกเพื่อความสวยงามแล้วก็เสริมสิริมงคลนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้นมะกอกเนี่ยเขาจะมีความทนทานนะครับ นะฮะ ลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยจะมีต้นสี สีเทาขาวนะฮะ กิ่งโค้งสวยงามเลยนะครับ ใบของเขาเนี่ยจะมีสีเขียวด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นใบสีเทานะทุกคนนะ สวยงามนะครับ ส่วนดอกของเขาเนี่ยจะมีสีขาว เอ่อ ออกครีมๆนะฮะ เล็กๆนะฮะ ผลของเขาเนี่ยจะมีผล ผลของเขาเนี่ยจะกลมรีนะฮะ
Sings back in this moment.
และเมื่อมันดิบเนี่ยมันจะมีออกสีเขียวนะครับ และถ้าเกิดว่ามันสุกได้ที่นะครับ มันก็จะออกเป็นสีแดงอมม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าเป็นสีน้ำตาลแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือเป็นใบเซอร์ของเขานะครับ เป็นใบรับรองนะฮะ นี่คือลูกของเขาเลยนะฮะทุกคนนะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะ ลูกเขียวๆเนี่ยก็คือเป็นลูกดิบนะฮะ ส่วนลูกออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็คือจะเป็นลูกที่สุกอยู่แล้วนะครับ ต้นมะกอกเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับ มีความ มีความมั่นคง มีความอายุยืนนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยลักษณะที่ทางกายภาพของเขานะฮะ คือทุกคนดูต้นของเขานะฮะ เขาจะดูลักษณะแบบมั่นคงถาวรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้นมะกอกเนี่ยเขาจะสื่อถึงความแบบเป็นความมั่นคงถาวรนะฮะ ความยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ลักษณะเด่น นะฮะ ถิ่นกำเนิดของถิ่นถิ่นกำเนิดของต้นมะกอกเนี่ย เขาจะอยู่แถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เช่นพวกประเทศกรีซ ประเทศอิตาลีนะฮะ หรือว่าสเปนอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้นะฮะก็ได้มาสี่ต้นนะครับ นี่ ก็ยืนจัดเรียงรายอยู่นะฮะ เรามาดูลักษณะต้นของเขานะครับ ลักษณะของต้นของเขาเนี่ยเขาจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับ เขาจะไม่ผลัดใบนะฮะ ลำต้นของเขาจะออกเป็นสีเทาสีขาวนะฮะ สีเทาปนขาวนะครับ มีความโค้งงออะไรต่างๆนานานะฮะ เป็นธรรมชาติสรรสร้างว่างั้นนะฮะ ใบก็ใบของเขาเนี่ยก็คือจากสีด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ เนี่ยดอกก็จะเป็นสีขาวครีมเล็กๆนะฮะ ผลก็จะเป็นแบบกลมๆเรียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนในรูปเลยนะครับทุกคน เนี่ยนะฮะคือต้นมะกอกนะครับ นี่คือลักษณะใบของเขานะฮะ ลักษณะคล้ายๆของอ่าเนี่ยพอดมขยี้ขยี้ดมแล้วไม่มีกลิ่นนะทุกคนนะ ไม่มีกลิ่นนะ แต่จะเป็นในลักษณะของแบบน้ำมันเบาๆอ่ะนะฮะ ผิวของเขาจะเป็นเป็นแบบมันๆนะเออก็ถึงว่าเนาะเขาถึงเอาไปทำน้ำมันอะไรต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นทาผิวผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ย ก็คือเขาจะได้จากลูกต้นมะกอกนะครับไปทำนะฮะ
Alive with you.
ต้นมะกอกเนี่ยเขาจะทนแล้งทนฝนอะไรได้ดีนะทุกคนนะ จะเติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะชอบอากาศในประเทศไทยนะฮะ นี่ที่โชว์นี้ก็คือต้นลิซ่าเมเยอร์นะครับ เขาจะเป็นเลมอนพันเลื้อยนะฮะทุกคนครับ อ่า ส่วนมากในประเทศไทยเนี่ยเขาจะนิยมปลูกประดับกันนะฮะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นต้นมะกอกหรือว่าต้นลิซ่าเมเยอร์นะครับ เลมอนนะฮะอืม ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือจะสื่อถึงความมั่นคงยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่แหละฮะ พาไปดูใกล้ๆเลยนะครับ พามาดูใกล้ๆเลยนะฮะ นี่คือต้นมะกอกนะครับ เพิ่งได้มาสี่ต้นเลยนะครับ ดูดูใบเขาทุกคนนะฮะ เหมือนใบของลีกวนยูเลยอ่ะ ซึ่งลีกวนยูเนี่ยเขาจะเป็นไม้เลื้อยเนาะ
Laughing winds and skies so blue. Sunday blue, I'm alive with you.
นี่เลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะพามาดูต้นมะกอกกันนะครับ ซึ่งได้มาใหม่นะฮะยังไงนะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Breeze in my hair.